สวัสดีค่ะ大家好ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องภาษาจีน by เหล่าซือเต๋า กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันในบทใหม่นั่นก็คือ第四课他们在做游戏พวกเขานะคะกำลังเล่นเกม หัวข้อของเขาในวันนี้ตรงตัวเลยนะคะ他们แปลว่าพวกเขาใจ ตัวนี้นะคะแปลว่า กำลังต่อไปคำว่า做游戏นะคะหรือเราจะพูดอย่างหนึ่งว่า玩游戏ก็ได้นะคะแปลว่า เล่นเกมนั่นเองนะอ่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหานะคะเหล่าซือเต๋าก็อยากจะให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ มาดูนะคะคำศัพท์แรกนะอ่านว่า เผ่า บุ เผ่า บุ แปลว่าวิ่งเล่น หรือวิ่งธรรมดาก็ได้นะคะวิ่งเล่นหรือวิ่งนั่นเองต่อไปนะคะภาพที่สอง เที่ยวผี เจีย อันนี้จะอ่านออกเสียงยากนิดนึงนะคะเราจะไม่อ่านว่าเที่ยวผีจินเอ๋อนะสองตัวนี้เราจะอ่านควบไปเลยนะคะเราเอาคำว่าจินกับเอ๋อรวมกันเป็นเจีย นะคะมา เที่ยวผีเจีย เที่ยว ผี เจีย หอลิ้นด้วยนะคะเที่ยวผีเจียแปลว่า กระโดดยาง ใครเคยเล่นบ้างคะใครเคยเล่นหน่อยใครเคยเล่นยกมือ อ้าวมีนะคะนักเรียนบางคนเคยเล่นกระโดดหนังยางนะคะหรือเราเรียกกระโดดยางนั่นเองนะคะต่อมา เจ้าเฉา ไม่ใช่เจ้าเฉา <laughs> ครูตอบเสียงผิดเจ้าเฉา เจ้าเฉาเจ้าเฉานี่นะคะแปลว่า ทำอะไรคะ ทำกายบริหารตอนเช้า นะแต่ถ้าบ้านเราตื่นเช้ามาก็แค่อะไรคะโอ้ยบิดขี้เกียจมานิดนึงแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมานั่งทำงานนะคะหรือไปอาบน้ำกินข้าวนั่นเองนะเด็กๆเป็นครูเต่ารู้ตื่นมาปุ๊บมีแบบบิดขี้เกียจนิดหน่อยนะคะแล้วก็ค่อยลุก ขึ้นมาจากที่นอนนั่นเองนะอ่ะมาดู ทีนี้เราเรียนคำศัพท์ไปแล้ว3คำนะคะทีนี้มาอ่านตามเราชื่อเต๋ากันเผ่าปู้เผ่าปู้วิ่ง เที่ยวผีจื้อเที่ยวผีจื้อกระโดดยาง เจ้าเช้าเจ้าเช้ากายบริหารตอนเช้า อ่ะมาดูอีก3คำกันนะคะ คำที่4อ่านว่าโหยวซี่ โหยวซี่แปลว่าเกม ต่อไป ที่จูฉิว ที่ จู ฉิว ที่จูฉิวแปลว่าเตะฟุตบอลนั่นเองนะคะหรือว่าเตะ บอลนะ พูดสั้นๆง่ายๆว่าเตะบอล ต่อไปคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ไพ่ผีฉิว ไพ่ ผี ฉิว เด็กๆเห็นว่าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เฮ้ย มันบอกอยู่แล้วว่ากำลังเล่นอะไรคะ เล่นอะไรเอ่ย ใครตอบถูกบ้าง ไพ่ผีฉิวนะคะแปลว่ากำลังตีหรือว่าตบลูกบอลยางนั่นเองนะคะอ่ะตีลูกบอลยาง ไพ่ตัวนี้นะคะไพ่ตัวนี้จะแปลว่าตบหรือตีส่วนคำว่าผีฉิวตัวนี้นะคะจะแปลว่าลูกบอลยางนั่นเองนะอ่ะ มาอ่านตามเราซื้อเต่านะคะโยซี่โยซี่เกม ที่จูฉิวที่จูฉิวเตะฟุตบอล ไพ่ผีฉิวไพ่ผีฉิวตีลูกบอลยาง เราเรียนรู้คำศัพท์อันนี้แค่คำศัพท์ส่วนหนึ่งของบทนี้เท่านั้นนะคะเราซื้อเต๋าอยากจะรู้ว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจนะคะแล้วก็รู้จักคำศัพท์หรือยัง เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลย ให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 20 ค่ะ เช่นเคยนะคะเขาบอกว่าให้วงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินนะ มาดูคำศัพท์ข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1 นะคะ 做游戏做游戏ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หมดเวลานะคะคำว่าจั่วโหยวซี่ จั่วโหยวซี่คือภาพไหนคะเด็กๆใครว่าเป็น A ยกมือ ใครว่า B ยกมือเลยค่ะ หรือใครว่าเป็น C มาดูเฉลยกันนะคะคำว่าตัวโหยวซี่คือภาพ คือภาพ C นั่นเองนะคะจั่วโหยวซี่แปลว่าเล่นเกม ต่อไปนะคะคำว่า เจ้าเชา เจ้า เชา เจ้าเชาแปลว่าอะไรพร้อมแล้วไปกันเลย หมดเวลาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า คำว่าเจ้าชาวเนี่ยนะคะจะคือภาพไหนใครว่าเป็น A ยกมือขึ้น ใครว่าเป็น B ยกมือ หรือใครว่าเป็น C เด็กๆว่าเป็นภาพไหนกันคะ ภาพเจ้าชาวนะคะก็คือภาพ A นั่นเองนะคะคือการกายบริหารยามเช้า นะคะ สองข้อผ่านไปแล้วทีนี้เราเหลืออีก2ข้อใช่ไหมคะไปดูกันเลย ข้อที่3นะคะคือคำว่า เที่ยวผีเจอ เที่ยวผีเจอ เที่ยวผีเจอจะเป็น ภาพไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หมดเวลาพอดีเลยนะคะคำว่าเที่ยวผีเจอคือภาพไหน A B หรือว่า C เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ มาดูเฉลยกัน ใช่แล้วค่ะเที่ยวผีจือนะคะก็คือภาพ A นั่นเองนะคะก็คือการกระโดดยางนะต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ คือคำว่า ที่จูฉิว ที่ จู ฉิว ที่จูฉิวนะคะแปลว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หมดเวลาแล้วนะคะมาดูกันคำว่าที่จูฉิวนะที่จูฉิวเนี่ยมันคือภาพไหนเอ่ย <coughs> มันก็คือภาพB boy นั่นเองนะคะภาพ B คำว่าที่จูฉิวแปลว่าเตะ บอลนะคะ เด็กๆบางคนนะคะอาจจะยังจำคำศัพท์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะก็กลับไปทบทวนนะแล้วพร้อม แล้วมาพบเจอกันนะอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือเต๋าต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย再见。